ไหลตกเงี้ยเลย
ใส่เบ็ดโฟมค่ะ หลังแรกก็เอาเลยปลาไหลตัวใหญ่ๆเลยค่ะ
อะไรอีกแล้ว
เฮ้ยอีหลีนั่น เอ้ย ต่ำว่าปลาไหลอีกแล้วค่ะ
โอ้ ตกเงี้ยเลยตัว
โอ้ย
มาพ้อกันไหมเด้อ
เงียนอยู่บ่อาว่าจั่งใดนั่น เพิ่นว่าค่อยพ้อกันใหม่เด้อหวัดดีครับบ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย
เจ้าบาทก่อนนะโอ้แซ่บ เจ้าบาทก่อน
ใส่ผักใส่ได้บัดนี้ใส่ที่แล้ว บ้านนาพาสุขสวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าๆค่ะ มื้อนี้ปูก็สิพาพี่พาน้องมาเบิ่ง ตั้มยามเบ็ดค่ะ ค่ะสำหรับเบ็ดที่เรายามตอนนี้ก็
หลังแรกหลังแรกเขา
เป็นเบ็ดโฟมเนาะค่ะ อิหยังล่ะเฒ่าหลังแรกก็เอาเลยบ่ <laughs>
ปลาไหลตกเงี้ยเลย
ไส อู้ย ปูอะค่ะตะเว้าอันนั้นอันนี้สู่พี่สู่น้องฟังอยู่ค่ะ ป๊าดเฒ่า
มันปลาไหลตกเงี้ยเลย
อู้ย ใส่เบ็ดโฟมค่ะ หลังแรกก็เอาเลยปลาไหลตัวใหญ่ๆเลยค่ะ โอ
ทดลองเบ็ดโฟมครับเฮ็ดหมู่บ้านเฮ็ดเบ็ดโฟมมาย้อนได้ครับโอ้หมันเลยหลังแรก
้ ค่ะ <laughs> เบ็ดโฟมหลังแรกของเราค่ะ
โอ้
เป็นการทดสอบเนาะค่ะ ตั้มก็เพิ่งเคยเฮ็ดเทื่อแรกคือกันค่ะ
มัน
โอ้ <laughs> ยิ้มเปื่อยๆเลย พ่อเฒ่าแล้วแฮ่งสิยิ้มคักเฒ่าเอ๋ย
เพิ่นว่าเพิ่นอยากกินปลาไหลอยู่
เออ เอาใส่ไผแยงเฒ่าใส่ไผแยง
นี่
ไผแยงอยู่เสื้อเจ้าน่ะ
เดี๋ยว
โอ้
ได้การเลยได้การเลย
โอ้ยเฒ่าคือตัวใหญ่แท้ ป๊าดตายบ่นั่น
ตาย
โอ้
พัน
อือ มันว่าก็ตายแล้วนี่สียังอันนี้อยู่เลยนี่
มันขึ้น มันขึ้นกับบริยามจ้อยไหมไม่ยามรอบเดียว
ค่ะ ตอนแรกเราว่าสิมายามตอนช่วงหัวค่ำนำเนาะค่ะ แต่ว่าก็ โอ๊ย อุปสรรคหลายค่ะรอบนี้ <laughs> ฝนก็ตกเนาะตั้มเนาะ
ฝนจะมาทางไหน
เออ ว่าแม่นเบิดฝนแล้วก็ยังมีฝนอยู่ ฝนตกแรงก็เลย อ้อ บ่มาดีกว่า โอ้หมานๆจ้าหลังแรกแหกหมานเนาะ
หลังแรกเอาเลย ไปครับหลังต่อไป
ไปเอาลุย โอ้ก็เบ็ดโฟมที่เราใส่นี่เราใส่30หลังเนาะค่ะ เบ็ดโฟมนี่มันเป็นเบ็ดปลาเนาะเฒ่าเนาะ กินเทิงปลาเทิงปลาไหลล่ะค่ะ ปลาไหลมันก็เป็นสัตว์พวกปลาคือกันนี่หว่า <laughs> สิได้ลงเล่นน้ำอยู่เจ้า
คิดว่า
จ้า นำหาบาดนี้
ยังน้ำหาแล้ว
<laughs>
โอ้ยใส่นอกเนาะ
เฮาใส่หม้องนี้อยู่ซั้นบ่
โอ้ใช่ใช่มึงเดี๋ยววะ
หม้องหั้นเฒ่าหม้องหั้น
โอ้ดิ
บาดนี้ เกิดปัญหาตลอดเลย
ได้ดู
ค่ะ ตอนนี้ก็ ทางอีสานตอนล่างเนาะค่ะก็อากาศเริ่มเย็นๆแล้วล่ะค่ะ อากาศกำลังเย็นสบายเลยเนาะ ตอนเช้าก็มีหมอกค่ะ ลมพัดวีวีแหน่จักหน่อยเนาะก็ เข้าสู่ฤดูกาลเก็บเกี่ยว เต็มโตแล้วล่ะค่ะ ช่วงนี้ก็ ข้าวใหม่ปลามันเนาะค่ะ ปลาก็มัน กบก็เริ่มมีมันค่ะ นกก็เริ่มมี หนูก็เริ่มมาแล้วล่ะค่ะ หนูนาเนาะ ช่วงนี้บ่อึดแนวอยู่แนวกินดอกค่ะ
ใช่เนาะ
แต่ตอนนี้เบ็ดบ่เห็นค่ะ
เห็น
<laughs>
ไปยามหลังอื่นก็มึง
ไปเรื่อยๆซั้นเรา
อยู่ซ้ายนี่ใส่12หลัง ไปยามหลังไม่เบิ่งบ่ครบแล้วค่อยนำหา
อ๋อ ค่ะหมายนี้เราใส่12หลังเนาะค่ะ ผู้เพิ่นนับตาม หว่างนี้ก็ใส่เฒ่า
อู้นี่จมจม
หือ
จม
จมว่าซั้นค่ะ
จม
โอ้ยหญ้าก็หลายหลายค่ะ
หูคักหกเนี่ย
อืม เว้าถึงคันแม่นเป็นเดินดีดีหญ้าแนวนี้ เฮ็ดแต่อีพ่อเลา อั่น ลากสักซุ่มเนาะเฒ่าเนาะ
ทางอุดร
อืม
โอ้พันคักแท้ ใส่เนาะเบ็ดบัด
เห็นแต่โฟมบ่เฒ่า
เห็นแต่โฟมเดี๋ยว ไล่สายก่อน
มันยาวเติบ
สายก็ยาวๆ
แม่น ยาวเติบอยู่
เปียกแต่เช้าแท้บาดนี้
<laughs> โอ๊ย สิจาม ถูกน้ำหมอกแล้วทรงคือสิเป็นหวัดนี่
ยังบ่ทันเห็นส้นเนาะ
ยาวเติบแหล้วเฒ่าเอ้ย 2 วากว่าพู้นติ
อะไรอีกแล้ว
เฮ้ยอีหลีนั่น
เออ
เอ้ย ต่ำว่าปลาไหลอีกแล้วค่ะ
โอ้ตัวใหญ่เลยตัวนี้
อุ้ ย อุ้ย
โดน
คือสุดยอดแท้เฒ่า
สุดยอดสุดยอด
โอ้ อุ้ยเบิ่งแน่ค่ะ
มันครับ
เหลืองอุยหุยเลยค่ะ
หลังที่สามเฮา
โอ้ สุดยอดสุดยอดค่ะ
สุดยอดสุดยอด
โอ้ย โอ้ไม้นี่ปลาไหลสุดยอดเลยเฮาเว้นช่วงโดนเติบเนาะเฒ่าเนาะ ป๊าด
เฮ้ย
<laughs> พุ่นน่ะค่ะเหลืองอุยหุยเลยค่ะอู้
มัน
<laughs> สุดยอดสุดยอด โอ้ยเมื่อนี้อีพ่อยิ้มเปื่อยๆแล้วนี่
อะไร
<laughs>
โอ้ยใคร
สุดยอด
แต่มันอันนี้เนาะเสียตัวอย่างเดียวแต่มันตายเบิดเนาะ
เออ ก็สิฝนเป็นนำฝนตกเมื่อคืนนำบ่จักเฒ่าข้อยว่าแล้วเราบ่ได้มายามเนาะ ก็บ่เป็นหยังดอกค่ะเพราะว่าเบิ่งจากลักษณะสีแล้วนี่เหมือนเขาก็จะเพิ่งตายนั่นล่ะค่ะ โอ้ สองแต้มงามๆเลยค่ะ เพิ่งจะยามได้สามหลังเองเนาะอู้
สองแต้มนี่ครึ่งโลเลย
<laughs> ปลาไหลเช็กอยู่ตลาดล่าสุดโลละ400ค่ะตัวน้อยๆหนึ่งเนาะค่ะไป ลุยต่อเลยลุงตั้ม เป็นไดเฒ่าลัง
มีของอีก
มีลุ้นอีกแล้วค่ะ
ของยังบ่ของยาแล้ว
จับเบิ่งดูเฒ่าเห็นโตบ่
เสีย บ่มี
หลังนี้เราบ่หมานเนาะค่ะ อิหยังล่ะเฒ่า เล่นบันไดเลื่อนบ่ <laughs>
หลังนี้เชือกบ่ถึงเลย
เชือกบ่ตึงว่ะ
บ่ อันนี้บ่มี
หลังนี้บ่หมานค่ะ
แมว 5 6 7หลังนี้ก็บ่เห็นนี่
ไป หม้องนี้เราใส่สองหลังเนาะเฒ่าเนาะ
บ่เห็นหลังหนึ่ง
ไปนำหาเจ้าเล่นน้ำอีกคือเก่าล่ะ
เจ็ดหลังเลย แม่นบ่ เจ็ด หาเบ็ดบาดนี้ เบ็ดของเขาเอ้ย
โฟมหายค่ะ จุดนี้เราก็เคยได้ปลาไหลเนาะเฒ่าเนาะ
เฮ้ยเต้ ใส่รอบ
เออ แต่ว่าเป็นการใส่ลอบเนาะ บ่แม่นใส่เบ็ดโฟมค่ะ ตั้งแต่ช่วงที่เรา ทดสอบใส่ใหม่ใหม่เนาะเฒ่าเนาะ
เออ อันนี้หลังหลุดมา
อือ ของอย่างคักเนาะเฒ่าเนาะ อู้ย รู้แนวนี้แล้วมื้อหน้ามาใส่แนวนี้แล้วเราบัดนี้
ต้องหาเบ็ดบ้าง
ถ้าเบ็ดเสียแนวนี้นี่มีลุ้นค่ะ ลุ้นว่าสิเห็นหรือบ่เห็น <laughs>
ไหนเนาะ
สิลากไปไกลปานนั้นบ่เฒ่า
ว่าไปดีได้ขั้น เป็นไง
อืม เป็นไปได้บ่ว่าเขาสิลากแบบคักแล้วมันจะข้องอยู่ อั่น โฟมจะจมน้ำ
ขั้น จมน้ำแล้วก็คลองเลย หาบ่เห็นแท้แล้วเฮา
อืม ลองงมเบิ่งมั้งล่ะเฒ่า
อุ้ย
<laughs>
นั่น
อีหลีตั่วล่ะ
ของใส่ โอ้ วัน ว่ามันปลาไหล
อิหยังล่ะเฒ่า
ว่ามันถือข้อเบ็ดที่เราเข้าได้ใช่ไหม
<laughs> ได้แท้แม่น อั่น ใบกล้วยบ่ ดีใจเบิดค่ะ <laughs>
ไปครับว่ายามมองไม้กันปะยามไม้ไม่ให้ห้องกันต้องแล้วกันปะ
ไป
เคยกับไม่
เอาแบบนั้นก็ได้
ทำหาปะ
เดี๋ยวเราจั่งค่อยกลับมานำหาใหม่เนาะค่ะ เสียดายอยู่คันแม่นพ้อโตมันนี่ก็ โอ้ เป็นตาโตใหญ่ค่ะ
โอ้ปลาคอเท่า
หือ
ปลาคอตายแล้วโอ้ย้
โอ เราบ่ได้มายามเนาะ โอ้ย ปลาข่อใส่ป่นเลยค่ะ
ขาวขึ้นมาเลย้
โอ บ่เน่าบ่ล่ะเฒ่า
ฮะ
แต่ว่าอากาศมันเย็นอยู่เนาะ
ยัง ไปเฮ็ดแต่
โอ้ นึ่งเนาะเฒ่าเนาะ
ทอด หนึ่งบ่
เออ
ต้องทอด
แต้มที่3สวยๆเลยค่ะ
ที่นี่ก็มีปลาคอตัวละเนาะ
เอาออกบ่ได้บ่เฒ่า มันเอาออกบ่ได้บ่ กินเลิกเหรอ
จากใส่ร่วมกันมันก็ค่อยปลด
ไป ลุ้นหลังต่อไปเลยเรา เห็นโฟมอยู่เนาะค่ะ
โอ้ยปลาเค็ง
โอ้ <laughs> ปลาเข็งก็ติดหวะ โอ้ ปลาเข็งใส่สวยๆเลย ปลาหมอนาเนาะค่ะ
กินยังไงวะ ตายเบ้อบ่ได้ยำยามคืน โอ้
ปลาเข็งใส่นี่คันได้หลายๆแม่นี่ เอาปิ้งนี่ก็มันดีแท้เดะ
หน้านี่แหละมัน
ข้าวใหม่ปลามันเพิ่นว่า คือเรานี่เนาะเฒ่าเนาะ มันแรงเนาะ
โอ้ยมันสะดุดแล้ว
<laughs>
เบิดมันแล้ว
<laughs> เบิดมันแล้ว หมานบ่เฒ่า
ตึง
ตึงๆมีลุ้นค่ะ มีลุ้น
นำเสือกไปก็ไม่ใช่
เห็นโตบ่เฒ่า
โอ้ยดู ดึงก็เป็นของเอ้าบัวว่าท่าน <laughs> ปลาไหลน้อย
โอ้ย
โอ้ยดึงพี่คือว่าบานบ่ได้
ตายบ่ล่ะเฒ่า ตายบ่
ตายเบิดอันนี้
โอ้ย
ซ้ำนี่ก็กินเนาะโอ้ย
ปลาไหลน้อยค่ะ ตัวน้อยๆหนึ่ง แต่เสียดายเนาะ ไป
ยังสดๆอยู่
มันสด สดๆก็เอาเมื่อเลยให้พ่อใหญ่ต้มกินเทิงกระดูกเลย <laughs> เพราะว่ามันตายแล้วเนาะ มันๆจ้ะ
ตอนนี้
เนาะคือดึงขึ้นบ่ให้ข้อยลุ้นเลยตัวนี้
<laughs> เดี๋ยวเห็นเบ็ดอยู่เนาะ
<laughs> โอ้ย เพิ่นนี่เว้ย
ปลาโคตรน้อย
อิหยัง
ตายแล้ว
เห็นโตติ
เห็นตัวเลย
หัว โอ้ย มันปลาค่อน้อยค่ะ ตัวน้อยๆเลย
โอ้ยฝนตก
ปลาใหม่เนาะ
เอ้ยบ่ได้ยามอีกคืนเนาะ
อืม
เรียบร้อย4 โมงเที่ยงสุดโตเลย
<laughs> คันว่าโฟมจมนี่มีลุ้นค่ะ ดึงขึ้นมาตัวใหญ่ๆให้ข้อยเบิ่งเป็นบุญตาอีกแหน่เฒ่า
วับ ดึงลงไปจำ
ปลาไหลอีกแล้วค่ะ โอ้ ใส่งามๆเนาะ
มัน
ส่ำนี่ล่ะเฒ่าโลละ400ใส่ส่ำนี่ล่ะ
<laughs>
โอ้หมานๆค่ะ
ไป
ไป
มันอีกแล้ว
เราไปยามอีกหมายหนึ่งเนาะ
เบ็ดนี่ได้บ่ครบแท้แล้วเนาะเรา
ตอนนี้หายไปจักหลังล่ะ
อืม
สาม
นับได้ก็สามหลังโอ้ตา
สามหลัง <laughs>
คือสิตัวใหญ่ว่าดึงไปเนาะ
เนาะ
ถึงมาคือส่ำแขนเออ
เอ้ ย เฮ้ย <laughs> ขนคิงลุก <laughs> ค่ะ ก่อนเราสิมายามหมายนี้เนาะ เราก็แวะเอาปลาที่เราได้ไปไว้บ้านแล้วค่ะ หมายนี้ก็ไกลจากเรือนเราเติบอยู่ค่ะ
อย่าฟ้าวไปนะ
สิลงเล่นน้ำอีกแล้ว
ใส่เบ็ดโฟมพอ
<laughs> แปนปิลินบ่เฒ่า
เดี๋ยวเป็น
<laughs> อู้เสียงปลาสวบทางใด
ยังคือพาไปซั่น
บ่แม่นหัวแต่ออกว่างหั้นนี่บ่ หลุดบ่จักเฒ่า ไผปลาบ่นั่น
อืม
โอ้ ลุ้นหลังต่อไปกันค่ะ
เถอะ
ตึงบ่เฒ่า ตึงอยู่เกาะเหงาไม้ว่าติ
ลึกอยู่เนาะ โอ้ปลาดุก
ติดปลาดุกค่ะ โอ้
ตายเบิด
เราบ่ได้มายามกลางคืนเนาะ
ตายเนาะ
ก็บ่เป็นหยังค่ะ เพราะว่าอากาศมันเย็นอยู่ ปลาก็บ่เน่าดอกค่ะ โอ้ หมานๆจ้ะ
ปิ้งกินกับเต้าหู้
เป็นจั่งใดน้อหลังนี่
อย่างนี้ เห็นแล้ว
เอา โบ๊เบ๊บ่เฒ่า
โอ้ปลาเข็ง
ฮะ
ปลาเข็งปลาเข็ง
<laughs> ติดปลาเข็งน้อย
มาแล้วปลาเข็งสิกิน เข็งตัวใหญ่เติบอยู่ ได้แล้ว
เดี๋ยวปลาม่วนนี้เราก็สิเอาแบ่งไปให้มากน้อยเฮ็ดกับข้าวเนาะเฒ่าเนาะ
แม่นให้หลาน
เอาให้หลานเบิดเลยค่ะ
ว่ามัน คือกิน <laughs> อันเลิกทุกตัวเถอะ
อ๋อ ตัวน้อยๆหนึ่งก็จะแม่นกินเลิกเนาะ
ปลาดุกน้อย
หือ <laughs>
โอ้
น้อยแรงบ่เฒ่า ขัวใส่ผักหลายๆเอาก็สิได้อยู่หวา
กระปูกินละ
<laughs> ของคักแท้บ่เฒ่า <laughs>
ของตัวไทย
เหอะไผ่เนาะ ไสล่ะโตปลา
เดี๋ยว
นึกว่าแม่นมันน้อยแรงจนบ่สามารถ เอาขึ้นมาได้ <laughs> หม้องนี้ที่เรายามนี่อยู่ใกล้ๆเรือนหลานเนาะค่ะ เราก็สิแบ่งไปให้หลานเฮ็ดกับข้าวค่ะ โอ้ย บ่ได้แบ่งดอกค่ะ ให้เบิดเลย <laughs>
เบิดนี่ละใกล้ๆอยู่ใกล้ๆ
จ้า จ้า เอาไปให้มากน้อยไป
บนเฮียนดอกเถียงนาครับ <laughs> เถียงนาเพิ่น
นาหลาน
เพิ่นนอนนาเนาะ
จ้า
จำเฮียนเพิ่นนั่นล่ะ
เพิ่นมานี่ จังว่าถามอ้ายอยู่บ่มุดบ่มาเลย
มาอยู่ยามวัน
โอ้มาหาเด่นได้ก็เมื่อ
ยามมื้อแลง
ยังฟัง
ไสเอาฟันหลอมาให้อาเบิ่งก่อน มันบ่ทันขึ้นบ่ลูก ฮะ มันคือนานขึ้นแท้ฟันหลอหนูน่ะ
มื้อแลงไปนอนนำ
ฟัน
โอ้ย
ไปโรงเรียนครูว่าน้องมากยามใดแขวสิเกิดเพิ่นก็มายิ้มใส่ครู
เอ อ
มาเด้อ เดี๋ยวจะมาเล่นน้ำ
บ๊ายบายก่อนติล่ะบ๊ายบายก่อนไว้บ๊ายบาย จังมาเล่นใหม่เนาะ
เดี๋ยวนะ
มาพ้อกันใหม่เด้อ
ยินอยู่บ่อาว่าจั่งใดนั่นเพิ่นว่าค่อยพ้อกันใหม่เด้อหวัดดีครับบ๊ายบายก่อน บ๊ายบายเออเออ ค่ะ เราก็มาฮอดบ้านแล้วเนาะค่ะ นี่ก็เป็นปลารวมของเราค่ะ โอ้ ปลาไหลใหญ่ๆสองโตงามๆเลยค่ะ
สองตัว
โอ
แปดโล้บนนี่สองตัว <laughs> มันอยู่ครับมื้อนี้
เออ ใหญ่แรง ค่ะ ถือว่าหมานอยู่เนาะ
ว่ารวมเราก็มันอยู่ดอก
จ้ะ
อีกส่วนหนึ่งเราก็ให้มากหน่อยไปปิ้งกันนะ
จ้ะ อะ บาดนี้
ไป
ไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเราก่อนเนาะ
แล้วเขามาเฮ็ดกินเนาะ
จั่งมาจัดการเมนูเรา
ไป
อู้หมานๆค่ะ
โอ้ย
โอ้
โอ้ย เยี่ยมตัวยังไงครับ ตอนเฮ็ดเราก็บ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งดอกนะครับเพราะว่า วิธีการเฮ็ดก็เก่าๆแหละครับคือเก่า ครับแต่แท้เอา นี่มาสักคนครับ โอ้ย
<laughs>
เปื่อยเลย
เลย
กำลังเปื่อยเนาะ เอาชิมเบิ่ง ชิมบ่เถอะ
บ่
เดี๋ยวข้อยชิมติ
จ้ะชิมเลย
จักบาทก่อนนะโอ้แซ่บ จักบาทก่อน
อืม ใส่ผักได้บัดนี้ได้ที่แล้วเนาะ
ได้ที่แล้ว
โอ้ ใส่โหระพาเข้าไปหอมๆเลย ปิดฝาบัดนี้ ได้แล้ว
ได้แล้วได้แล้วไปปิดฝาจักหน่อยครับ แซ่บแท้ๆเรามื้อนี้
ป๊าด พ่อเอ๊ยเบิ่งแหน่พู้นน่ะพ่อ้
โอ ย
พู้นน่ะ
เอียนคือตัวใหญ่
<laughs>
ใหญ่คักใหญ่แน่
สุดยอดเลย
พามันไปใส่เบ็ด
เปื่อยดีแรง
ลูกก็พามันไปใส่เบ็ดมา เอ้ยก็สุดยอดเลยลูกเอ้ยต้มเอียน
เฒ่าเอ๊ย
เอาเต็มถ้วยพอดีเลยตัวหนึ่ง
<laughs> ถ้วยบักใหญ่เลยอะ
โอ้ ปูเอาหมาเนี่ยใส่เบอร์
เอาตัวน้อยเนาะบัดนี้เนาะ
โอ้ได้เด้นี่
ตัว
ตัวน้อยตัวใหญ่ห่าเทื่อมันใหญ่
แปลว่าหมานเติบได้ดูเอ้ย
ก็สิยกหม้อเทเด้อ
เทเลยเทเลย
ตัวเดียวจนสิเตรียมถ้วย
แม่น
โอ้ย ได้ใหญ่แห้งเนาะ
ใหญ่แรง
เอ้ย
ถ้วยหนูก็
สุดยอดครับ
ว่าแม่นกะละมังเดะถ้วยหนูก็ดาย
เออ
หอมๆครับ ต้มเปื่อยๆตัวใหญ่ๆ ตัวเดียวเกือบเต็มครับ
โพดไปเนาะตัวใหญ่หลายจนสิเตรียมถ้วยตัวเดียว
แล้วส่วนนี้ก็เป็นแนวเสริมเราเนาะครับ มีลวกผัก ต้มไข่ ครับ แจ่วนะครับ
จะสด
ลุยเลยพ่อเอาเลย
ไปเลยไปเลย
เบิ่งพอ
สดตอนเบิ่งสดตอนมันซิมเบิ่งดูเนื้อคือเป็นตาหวานดีแท้
โอ้
อู้ ระวังลวก
พอสดก่อนเนาะ
ครับ
อืม
ย้านมันลวก
สุดยอดสุดยอดลูกเลย
<laughs>
แซ่บแซ่บ
ลุยเลยพ่อกินเลยกินเลย
ไปลุยครับลุยลุย
เอามาเด้อพี่น้องเอ้ยกินต้มเอียนกันได้ที่นี่ นี่ละอาหารเช้าเฮา สุดยอดแล้วมื้อนี้ได้กินต้มเอียน
ใจพ่อใหญ่ซะ มาจ้าพี่น้องกินข้าวเช้านำกันค่ะ
มามาครับพี่น้องต้มเอียน <laughs> โอ้ยแซ่บหลาย
ครับวันนี้
โดนๆจะได้กินเทื่อนึง
ก็สิได้ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะครับบัดนี้ ว่างๆก็สิได้ไปนำหาเบ็ดอยู่ครับ เสียสามหลัง สำหรับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมครับ บ้านนาพาสุข ก็สิขอลาไปก่อนพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
มามาคุณลุงมา
มาพ่อมา
มาพ่อลุงกินข้าวนำกัน
มาจะมากินน้ำกัน